ต่างๆนะครับ อันนี้คือของปตทเอง ในขณะเดียวกันเนี่ยปตทเราก็มีการ ลงทุนในบริษัทในกลุ่มอีกมากมายนะครับ เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย และไม่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ เราก็ต้องการให้เกิดความมั่นใจว่าทุกบริษัทเนี่ยมีแนวปฏิบัติที่สอดคล้องกันไปในทิศทางเดียวกัน และในหลายโอกาสก็มาร่วมมือกันทำกิจกรรม เพื่อสร้างความเข้มแข็งและก็สามารถ จะทำสิ่งที่ดีๆได้มากขึ้นนะครับ เราก็จะมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็น PTT Group CSR Committee นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะถูกกำกับโดย ที่เรียกว่า PTT Group CEO Forum นะครับ ก็เป็นการ ประชุมของบรรดา CEO ในกลุ่มปตททั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ ประกอบด้วยบริษัทใหญ่ๆนะครับ ก็อย่างเช่นเมื่อสักครู่ท่านคงเห็นภาพไปเหมือนกันก็ของปตทสผนะครับ ที่เป็นบริษัทในกลุ่มที่ก็ทำกิจกรรม CSR ค่อนข้างเยอะนะครับ บริษัทไทยออยล์นะครับ PTT Chemical PTTAR นะครับ IRPC นะครับ ก็เป็นบริษัทที่ มีศักยภาพ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม ก็มีการประสานงานกันผ่านกรรมการชุดนี้นะครับ ก็ทีม CSR ที่อยู่ในแต่ละบริษัทก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็วางแผนการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ structure นะครับ หรือโครงสร้างการทำกิจกรรม ซึ่งมีการกำกับ อย่างเป็นระบบนะครับ ครับก็ หัวข้อที่จะพูดเป็นหลักหลังจากนี้นะครับ ก็คงจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ framework นะครับที่ เรามองภาพของทางด้าน CSR นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะเข้าไปในเรื่องของ activity ต่างๆ ที่มาเป็นการดำเนินการรองรับไอ้ framework ที่เรา วางไว้นะครับ framework ที่ทางปตท.ใช้อยู่นะครับ ก็ประกอบด้วยการ มองในด้านของ กิจกรรมทั้ง10ด้านด้วยกันนะครับ ที่เราต้องให้เกิดความมั่นใจว่าใน10ด้านนี้เนี่ย เราได้คำนึงถึง ผลกระทบนะครับ แล้วก็ หลักการที่ควรจะคำนึงถึงนะครับเพื่อให้ มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ อันแรกก็คือเดี๋ยวรายละเอียดผมจะเข้ามาในแต่ละเรื่องนะครับ แต่10เรื่องนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการกำกับกิจการนะครับ รวมถึงภาวะผู้นำที่ต้องเข้าลงมาดูในเรื่องของ CSR เองนะครับ เรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ เรื่องของสิทธิแรงงานนะครับ เรื่องของการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องของการดำเนินธุรกิจที่เป็นธรรม กับ ผู้มีส่วนได้เสียนะครับ การพัฒนาสังคมและชุมชน การบริหารจัดการสายโซ่อุปทานคือ supply chain นะครับ คือเราไม่ได้จัดการเฉพาะส่วนของปตท.หรือธุรกิจของปตท.เท่านั้น แต่จะต้องมองย้อนกลับไปถึงต้นทางที่มาของวัตถุดิบนะครับ หรือ supply ที่เราได้รับนะครับ ว่าเขาต้นทางเราก็ควรจะมีการบริหารจัดการ ที่รับผิดชอบต่อสังคมด้วยเช่นกันนะครับ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศนะครับอันนี้เมื่อสักครู่ก็พูดถึงไปบ้างแล้วนะครับก็คงต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มี ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เป็น มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ CSR Report คือการจัดทำรายงานนะครับทางด้านของความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับซึ่งในตอนหลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในระดับสากลมากขึ้นนะครับองค์กรในระดับโลกก็จะต้องมีการจัดทำ CSR Reporting ที่รายงานการดำเนินกิจการบริษัทในด้านต่างๆให้ครบถ้วนนะครับและสุดท้ายก็คือการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียนะครับคือสิ่งที่เราทำก็ต้อง ได้รับ ความเห็นนะครับแล้วก็ คำแนะนำจากผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆครับในส่วนของการกำกับดูแลกิจการที่ดีภาวะผู้นำนะครับอันนี้ก็ พูดถึงเรื่องของการบริหารงาน ในลักษณะที่มีผู้นำที่ให้ความชัดเจนให้กลยุทธ์ให้ทิศทางที่ชัดเจนนะครับที่หน่วยงานปฏิบัติก็จะนำไปปฏิบัติ ได้ถูกต้องแล้วก็ มีการสนับสนุน ทางด้านของทรัพยากรที่จำเป็นต้องใช้ในการทำกิจกรรมของด้าน CSR ต่างๆนะครับซึ่งนี้เนี่ย ทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ corporate governance ในเรื่องของ CSR activity ต่างๆนะครับท่านกรรมการผู้ใหญ่ก็คือคุณประเสริฐเนี่ยก็จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญสูงมากนะครับจะให้เวลากับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับก็ในกลุ่มปตท.เองเราจะทำธุรกิจอยู่หลากหลายพื้นที่นะครับเราก็ต้องให้เกิดความมั่นใจว่าในพื้นที่ที่เราไปทำงานเนี่ยเราได้ให้ความสำคัญสำหรับชุมชนที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นว่าเขาจะต้องได้รับการดูแลนะครับที่เป็นธรรมแล้วก็ไม่ได้ไป นำทรัพยากรมาใช้ประโยชน์โดยที่ไม่ได้คืนกลับไปให้สังคมนั่นเองนะครับ รวมถึง สิทธิแรงงานก็จะใกล้เคียงกันนะครับการอันนี้ก็อาจจะพูดถึงเรื่องของพนักงานนะครับหรือแรงงานที่มา ช่วยทำธุรกิจของทำ ดำเนินกิจการของปตท.เนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าต้องปฏิบัติตามกฎหมายเป็นขั้นต่ำนะครับซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยมาตรฐานของปตท.ก็จะสูงกว่าที่กฎหมายแรงงาน กำหนดไว้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการดูแลสิทธิของผู้ใช้แรงงานต่างๆนะครับ ในเรื่องการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับก็ในการทำธุรกิจของเราที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ในหลายเรื่องจะมองว่าการทำอุตสาหกรรมเนี่ยคือการที่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะ ต้องระวังในเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับว่าไม่ว่าเราจะไปพัฒนาโรงงานนะครับหรือว่าโรงอุตสาหกรรมที่ไหนก็ตามนะครับก็ต้องหนึ่งมั่นใจว่าเป็นไปตาม กรอบกติกานะครับแล้วก็มาตรฐานที่ภาครัฐกำหนดนะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอนะครับทางกลุ่มปตท.เนี่ยเราไปนำเอามาตรฐานในระดับสากลมา พิจารณาประกอบนะครับอันไหนที่กำหนดไว้สูงกว่ามาตรฐานของประเทศไทยเราก็มีความมุ่งมั่นว่าจะต้องไปให้ถึงมาตรฐานของสากลนะครับในการที่จะรักษาสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่เราไปดำเนินกิจการนะครับ การดำเนินธุรกิจที่เป็นธรรมนะครับอันนี้ก็ที่ได้เรียนนะครับเราก็ต้องมี มีจริยธรรมในการทำธุรกิจนะครับไม่เอาเปรียบคู่ค้าผู้มีส่วนได้เสียนะครับก็ต้องคำนึงถึงการทำธุรกิจที่ยั่งยืนกว่านั้นนะครับ การพัฒนาสังคมและ ชุมชนเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะเป็น activity ที่ทำเยอะซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าเราทำอะไรบ้าง ในส่วนการบริหารจัดการสายโซ่อุปทานนะครับอันนี้ก็เป็น concept ที่ว่าเราทำด้วยตัวเราเองก็ไม่พอนะครับเราเองก็ต้องพยายามจะ สร้างให้เกิดสำนึกในเรื่องนี้เช่นกันต่อผู้ที่ เป็นคู่ค้าของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ส่งวัตถุดิบหรือสินค้าให้กับเราที่จะนำมาใช้และปฏิบัติต่อเนี่ยนะครับก็ต้องมองไปถึงตรงนั้นว่าเราอาจจะให้ความสำคัญ กับซัพพลายเออร์หรือวัตถุดิบนะครับที่จากต้นทางมาถึงเราเนี่ย ดำเนินการโดยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเราก็ต้องให้ priority กับคนที่เขามี ความสำนึกในเรื่องนี้มากกว่าคนที่ จะดำเนินธุรกิจเพื่อกำไรเพียงอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายของการบริหารจัดการสายโซ่อุปทานด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศนะครับอันนี้ก็คือการที่ท่านก็คงพอทราบนะครับปตท.เองก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเป็นก๊าซธรรมชาตินะครับ น้ำมันก็จะเป็นน้ำมันที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีมาตรฐานในการที่จะปลดปล่อยสารพิษออกมาเนี่ยนะครับ มาตรฐานที่สูงนะครับคือปลดปล่อยสารพิษที่ต่ำนะครับ ซึ่งจะเป็นผู้นำในเรื่องนี้ที่ผ่านมานะครับ ในวงการน้ำมันนะครับเราเป็นผู้นำในการที่นำก๊าซธรรมชาติมาใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับซึ่งก็ ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับลดการปลดปล่อย ก๊าซเรือนกระจกออกมานะครับถ้าเป็นการผลิตก๊าซผลิตไฟฟ้าโดยใช้น้ำมันเตาที่เราเคยใช้เนี่ยนะครับก็จะปลดปล่อย CO2 ออกมาเยอะนะครับ ในเรื่องการทำรายงานความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับอันนี้ก็ต้องมีการรวบรวมนะครับแล้วก็จัดทำออกมาซึ่งปตท.ก็มีการจัดทำรายงานออกมาแล้วนะครับ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของปตท.ก็จะมีรายงานทางด้านของ CSR ให้ดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียนะครับอันนี้ก็จะรวม stakeholder ทั้งหมดนะครับ ในการดำเนินธุรกิจของปตท.แต่ละปีเนี่ยนะครับก็จะมีการสำรวจความคิดเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นของลูกค้านะครับของพนักงานนะครับ ของซัพพลายเออร์ก็จะมีการจัด conference ที่รับฟังนะครับ ของ ภาครัฐนะครับก็จะมีการประสานงานแล้วก็ประชุมหารือกันอยู่